เมืองทองทีวีจะพาสาวกกิเลนผยองของเรามาเช็คความพร้อมของขุนพล เอส ซี จี Muangthong United นะครับก่อนที่วันพรุ่งนี้ครับ วันพุธที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาหรือ สองทุ่มตรงณสนาม เอส ซี จี Stadium สโมสรกิเลนผยองของเราจะลงสนามฟุตบอลไทยลีกนัดที่ สิบเอ็ด นะครับจะพบกับทีมสุพรรณบุรี เอฟ ซี ก็ถือว่าเป็นฟุตบอลกลางสัปดาห์นะครับเนื่องจากว่าฟุตบอลไทยลีกของเราเริ่มต้นช้านะครับเพราะฉะนั้นโปรแกรมการแข่งขันอาจจะถูกอัดเตะกันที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 สุดสัปดาห์แล้วก็กลางสัปดาห์แบบนี้ไปเรื่อยๆล่ะครับนักเตะต้องรักษาสภาพร่างกายของตัวเองให้ดีเลยล่ะครับสโมสรแต่ละสโมสรต้องมีการ rotation นักเตะที่มีอาการบาดเจ็บให้ดีด้วยเช่นกันรวมไปถึงแฟนคลับนะครับก็ต้องบริหารจัดการในเรื่องของการเข้าตามชมเข้าตามเชียร์นะครับอ่าแต่ว่าวันพรุ่งนี้นะครับสโมสรกิเลนผยองของเราจะเล่นในบ้านแล้วก็เล่นช่วงเวลา สองทุ่มตรงด้วยเพราะฉะนั้นแฟนคลับกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองแต่ของเราก็น่าจะพอมีเวลาในการเดินทางเข้ามาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองที่สนาม เอส ซี จี Stadium นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับคู่แข่งของสโมสรกิเลนผยองของเราในวันพรุ่งนี้นะครับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ทีมอันดับ หก ของตารางฟุตบอลไทยลีกนะครับสุพรรณบุรี เอฟ ซี นั้นแข่งมาทั้งหมด สิบ นัดชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง นะครับมีอยู่ สิบแปด คะแนนซึ่งสโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองแต่ของเรานั้นอยู่อันดับ สอง นะครับแข่งมา สิบ ชนะ แปด ยังไม่เสมอใครแพ้ไป สอง นัดมีอยู่ ยี่สิบสี่ แต้มนะครับก็มากกว่าทีมสุพรรณบุรี เอฟ ซี อยู่ หก คะแนนสถิติ ห้า นัดหลังสุดของสโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองแต่ของเราเนี่ยต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับเก็บชัยชนะมาได้ ห้า นัดรวดนะครับก็มี สิบห้า คะแนนเต็มๆที่สำคัญทำประตูได้ สิบห้า ประตูและไม่เสียประตูเลยแม้แต่ประตูเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการบุกไปชนะราชนาวี สี่ ประตูต่อศูนย์เปิด เอส ซี จี Stadium เอาชนะศรีสะเกษ สี่ ประตูต่อศูนย์บุกไปชนะบุรีรัมย์ที่ ไอโมบาย Stadium ที่จังหวัดบุรีรัมย์มา สาม ประตูต่อศูนย์เปิด เอส ซี จี Stadium ฟุตบอลบิ๊กแมตช์คู่เอลกลาซิโกเมืองไทยเอาชนะชลบุรี เอฟ ซี ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์และล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะทีมแกร่งอย่างเชียงรายยูไนเต็ดได้ถึง สาม ประตูต่อศูนย์ด้วยกัน สิบห้า ประตูไม่เสียประตูเลยยอดเยี่ยมมากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชมในส่วนของสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับห้านัดหลังสุดน่ะพวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้หนึ่งนะครับเก็บมาได้สิบแต้ม
เปิดเข้ามาจักรพันธ์แล้วได้โขกบอล คลุกคลิกก็ยิงเข้าไปเลยครับโอ้โหปัดฝั่งหน้าครับ
ยิงได้เจ็ดประตูแล้วก็เสียไปห้า ประตูนะครับ
มาจับโกยิงเข้าไปตีเสมอได้ครับชลบุรี
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสโมสรแล้วครับที่มีเกมรับค่อนข้างที่จะดีนะครับ
ว่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โอ้จังหวะนี้
ถึงแม้ว่าจะทำประตูคู่แข่งได้น้อยนะครับสิบนัดที่ผ่านมานะครับ
ถือว่า ครับเจอกัน ยิงลูกนี้ไปสองหนึ่งครับโอ้โห
สุพรรณบุรีทำประตูไปได้เพียงแค่สิบสองประตูแต่พวกเขาก็เสียเพียงแค่เก้าประตูเท่านั้นนะครับ
ชลบุรีเอฟซีครับมาพลิกขึ้นแซงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วนะครับ บุรีรัมย์หนึ่งชลบุรีสองครับของสุพรรณครับ
ส่วนใหญ่แล้วจะชนะคู่ต่อสู้หนึ่งลูกด้วยกันจะมีเกมที่
ที่ยิงด้านขวา ครับ
เตะในบ้านตัวเองที่แพ้ให้กับสุโขทัย สอง ประตูต่อสามนั่นแหละครับที่เซอร์ไพรส์สุดๆนักเตะที่อันตรายของทีมสุพรรณบุรี
มาเชียร์เข้ามา
เอฟ ซี ที่นักเตะกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองแต่ของเราต้องระวังในวันพรุ่งนี้นะครับก็แน่นอนครับอดีตนักเตะเก่าของสโมสรกิเลนผยองจักรพันธ์พรใสนะครับเป็นตัวขับเคลื่อนในเรื่องของเกมรุกให้กับสุพรรณบุรี เอฟ ซี หลังๆเนี่ยเจ้าตัวจะถ่างออกมาเล่นทางด้านข้างของสนามมากกว่านะครับนอกจากนั้นยังมีผู้เล่นหมายเลขแปดนะครับติงก้าคนนี้ก็มีความคล่องความสามารถเฉพาะตัวดีนะครับแล้วก็มักจะถ่างออกไปเล่นทางด้านข้าง เพราะฉะนั้นแบ็กซ้ายแบ็กขวาของสโมสรกิเลนผยองของเราไม่ว่าจะเป็นทิสตองโดและพีรพัฒน์นชชัยยาต้องระมัดระวังทั้งติงก้าและจักรพันธ์พรใสให้ดีนะครับ
ตามไม่ทันแล้วมีการไปสไลด์ขวางแบบนี้ก็เข้าทางเลยครับขาที่ขัด
และนอกจากนั้นยังมีผู้เล่นหมายเลขสามสิบสองคาเมโลกอนซาเลสนะครับที่เป็นตัวจบสกอร์ได้ดีทีเดียวของสโมสรสุพรรณบุรี เอฟ ซี อ่ะทีนี้มาในส่วนของความพร้อมของสโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้นะครับสโมสรกิเลนผยองนั้นจะไม่สามารถใช้งานมาริโอ อันเวสได้เนื่องจากว่าสะสมใบเหลืองครบสี่ใบก็จะติดโทษแบนหนึ่งนัดพอดิบพอดีในเกมที่จะพบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับถึงแม้ว่ามาริโอ อันเวสจะติดโทษแบนนะครับแต่ผู้เล่นแนวรับของสโมสรกิเลนผยองของเราก็ยังมี choice ให้เลือกหลายต่อหลายคนเลยละครับไม่ว่าจะเป็นเชนสุพรรณทองสงหรือโค้ชแบนทศตวรรณศรีปาอาจจะปรับแท็กติกโดยใช้ธนบูลเกษารัตน์ลงมายืนเซนเตอร์เหมือนช่วงแรกๆที่เริ่มต้นไทยลีกก็เป็นไปได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมที่โค้ชแบนทศตวรรณศรีปานจะจับมาใช้งานในส่วนผู้เล่นกำลังหลักๆคนอื่นๆก็อยู่กันพร้อมเพรียงแล้วครับต้องรอเช็คความฟิตของชนาธิปสงกระสินว่าอาการบาดเจ็บของเขาจะหายดีทันสำหรับเกมสุพรรณบุรี เอฟ ซี หรือไม่นะครับหรือถ้าโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานต้องการความสดจากนักเตะนะครับก็อาจจะเปลี่ยนเป็นกัปตันโก้ดัสกรทองเหลาทิติพันธ์พ่วงจันทร์กาสิเดชเวทยาวงศ์หรือไมเคิลเอนรีเข้ามาใน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับเนื่องจากว่านักเตะหลายต่อหลายคนก็กรำศึกมาค่อนข้างหนักพอสมควรขึ้นอยู่กับแท็กติกของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานแล้วครับว่าจะสามารถเก็บชัยชนะนัดที่หกต่อเนื่องได้หรือไม่และก็ต้องบอกว่าสโมสรกิเลนผยองของเราถ้าเกิดคว้าสามคะแนนในวันพรุ่งนี้ได้ก็มีโอกาสสำคัญเลยนะครับที่อาจจะขยับอันดับขึ้นมานำจ่าฝูงของฟุตบอลไทยลีก <laughs> ก็พูดกันย้ำๆแบบนี้ทุกสัปดาห์แหละครับเนื่องจากว่าแบงคอกยูไนเต็ดนั้นทีมจ่าฝูงที่นำกิเลนผยองของเราอยู่หนึ่งคะแนนนั้นจะต้องออกไปเป็นทีมเยือนนะครับออกไปเยือนทีมราชนาวีซึ่งเกมล่าสุดราชนาวีก็เพิ่งจะคว้าสามคะแนนมาได้ด้วยเช่นกันความมั่นใจก็น่าจะมาแต่ถึงกระนั้นก็ดีนะครับหน้าที่ การ entertain กองเชียร์หน้าที่ของการเล่นให้สนุกหน้าที่ของการคว้าสามคะแนนในวันพรุ่งนี้เป็นในส่วนของนักเตะกิเลนผยองต้องห้ามประมาทห้ามผ่อนเกมเป็นอันขาดนะครับประสบการณ์จากปีที่แล้ว เอส ซี จี Muangthong United นำสุพรรณบุรีถึงสองประตูต่อศูนย์นะครับแต่ช่วงท้ายเจอลูกบอมลูกครอสจากทางด้านข้างเข้าไปทำให้จบเกมเสมอกันสองประตูต่อสองเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของจังหวะของเกมให้ดีนะครับความพร้อมของนักเตะกิเลนผยองของเราจะมีมากน้อยแค่ไหนวันนี้เมืองทองทีวีของเรามีบทสัมภาษณ์ของนักเตะกิเลนผยองมาฝากครับ ความพร้อมครับตังก่อนจะเจอสุพรรณบุรีสภาพร่างกายเป็นยังไงบ้างเตะทีทีมีอาการล้ามีอาการตึงบ้างไหม
ก็ ก็มีนิดหน่อยครับ แต่ว่าโอเคเราก็ได้ ได้นวด ได้ ได้แช่น้ำ หรือว่าฟื้นฟูร่างกาย อะไรเงี้ยครับ ก็ ก็ไม่มีปัญหามากครับ
ครับผม ความพร้อมก่อนที่เจอสุพรรณบุรีพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้างครับได้ตามดูสุพรรณบุรีในสิบเกมที่ผ่านมาไหม
ก็ดูครับ ก็สุพรรณเป็นทีมที่ดีอยู่แล้วครับ เขาเขามีเกมรุกที่น่ากลัว
อืม
แล้วก็มี มีปีกสองข้างที่ ที่กระชากลากเลื้อยอะไรเงี้ยครับ เรา เราก็ประมาทไม่ได้ คือเราประมาทไม่ได้ทุกทีมครับ
ใช่ครับก็น่าจะพูดแล้วสุพรรณจะมีติงก้าผู้เล่นหมายเลขแปดกับจักรพันธ์หมายเลขเจ็ดที่ออกข้างดีแล้วตัดเข้ามาตรงกลาง
ใช่ ครับ ใช่
ตรงนี้แดนกลางของเมืองทองต้องทำงานอย่างหนัก
ก็ผมว่าคือเรา เราทำงานหนักร่วมกันครับ ทั้งทีมทั้ง สิบเอ็ด คนครับ คือเล่น เล่นเกมรับ คือ คือ เอ่อ พี่แบนเขาก็ได้ ได้กำชับให้เราเล่นเกมรับมากขึ้นครับ เพราะว่าแต่ก่อนจุดอ่อนของเราคือเกมรับอะไรเงี้ย
อืม
ครับแต่ว่าโอเคที่ผ่านมา สามสี่ นัดอะไรเงี้ย เราก็ เราก็ช่วยกันเล่นเกมรับได้ ได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ มันจะกดดันไหมครับในห้าเกมที่ผ่านมาเราไม่เสียประตูเลยตรงนี้ก็ไม่ได้มองในเรื่องของสถิติใช่ไหมฮะมองในสิ่งที่เราคว้าสามคะแนนได้เป็นสิ่งที่แฮปปี้มากกว่า
ครับ ก็ผมไม่ได้มอง ไม่ได้มองว่า ว่าเราจะต้องไม่เสียประตูทุกนัดอะไรเงี้ย คือมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วสำหรับฟุตบอลอะไรเงี้ย
ครับ อือฮึ
ครับ แต่ว่าโอเคเราทำหน้าที่ใน ใน เก้าสิบ นาทีให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ย คือเรา เรา เอ่อ ตั้งเป้าไว้ที่ สาม คะแนนอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้าโอเคมันไม่เสียประตูมันก็คือถือว่าเป็น เป็นสถิติที่ดีของเราอะไรเงี้ย ก็คือมัน มันบ่งบอกถึงเกมรับว่าเราพัฒนาขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับทีมกำลังลงตัวเลยแต่ว่ามาริโอ อันเวสต้องติดโทษแบนพอดิบพอดีมันกระทบไหม
ก็มัน มัน มันก็กระทบนิดหน่อยอะ แต่ผมว่ามัน มันไม่ได้แบบว่ามากมายอะไรเงี้ย ผมว่าทุกคนที่ ที่ ที่อยู่ในทีมของเราเงี้ย มันเล่นได้ เล่นได้ทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับสุพรรณมาเยือนเราทุกครั้งเขามักจะมีสถิติที่ดีในการมาเยือนเราหวังว่าเราก็คงจะไม่ประมาทสุพรรณบุรีแล้วก็เก็บสามคะแนนเพื่อขึ้นเป็นนำเป็นจ่าฝูงให้ได้
ครับ ก็ผมว่าเรา เราไม่ประมาททุกทีมอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ก็นั่นแหละครับ คือเรา เราต้อง เอ่อ ตั้งเป้าเก็บ สาม คะแนน แล้วก็เล่น เล่นอย่างรัดกุม แล้วก็ไม่ประมาทอะไรเงี้ยครับ ก็
ก็สุดท้ายครับตังมันเป็นฟุตบอลกลางสัปดาห์เตะกันทีหน่อยแต่ก็อยากให้กองเชียร์เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะๆใช่ไหมครับเพราะว่าสุพรรณเองก็ทีมชาติอ่ะหรืออดีตทีมชาติก็เยอะเหมือนกัน
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ ก็ผมว่าคือนักฟุตบอลทุกคนอยากให้ ให้แฟนบอลเข้ามาดูเต็มเกมทุกนัดแหละครับ ครับ ก็ ก็ถ้าเป็นไปได้ทุกคนไม่ติดธุระอะไรเงี้ยครับ ก็เข้ามาให้กำลังใจพวกเราเยอะๆครับ ก็เรา เอ่อ ในบ้านเราก็ต้องการเก็บ สาม คะแนนนะครับ แล้วก็อยากจะโชว์ผลงานออกมาให้มันดีที่สุด แล้วก็แสดงให้เห็นว่ารูปแบบการเล่นของเราพัฒนาขึ้น แล้วก็สวยงามมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
วันพรุ่งนี้นะครับ สิบเอ็ด พฤษภาคม เตะกันช่วงเวลา สองทุ่มตรงนะครับ ดึกพอสมควร เพราะฉะนั้นแฟนคลับกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองแต่ของเราก็น่าจะพอมีเวลาในการเลิกงาน และตามให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราที่สนาม เอส ซี จี Stadium พักผ่อนให้เพียงพอนะครับในค่ำคืนนี้ และเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาช่วยกันเชียร์ตลอด เก้าสิบ นาที เพื่อให้สโมสรกิเลนผยองของเราคว้า สาม คะแนนให้ได้ และที่สำคัญมาช่วยกันกดดันนักเตะทีมเยือน ให้พวกเขาเล่นเกมที่ตัวเองไม่ถนัดนะครับ เราใช้โอกาสที่ได้เล่นในบ้านให้เป็นประโยชน์นะครับ เพราะนี่คือ เอส ซี จี Stadium บ้านของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด และในวันพรุ่งนี้มาช่วยกันเชียร์เยอะๆเต็มความจุที่สนาม เอส ซี จี Stadium ด้วยนะครับ